สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหมิวกับมิกะเนาะกำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะ วันหยุดนะคะ วันนี้ก็เงินเดือนออกแล้วมันตรงกับวัน Black Friday พอดีนะคะ จะไปเดินดูของช้อปปิ้งแล้วก็ของของขวัญสำหรับวันคริสต์มาสด้วยนะคะ หยุดสองวัน นี่เลยตอนนี้กำลังรอสามีเขากำลังจะเอาไปเอาพัสดุมานะ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว
ก่อนจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ เราก็จะมาแวะร้านค้าก่อนนะคะ นี่เลยจ้าแวะลิตนะคะเพื่อนๆนี่เลยก็มาเดินดูของต่างๆนะคะ มิกานะคะชอบช้อปปิ้งอาหารมากมาอาหารมาซื้ออาหารเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็จะไปดูพวกของลดราคาพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยนะพวกป้ายแดงป้ายเหลืองนะคะ เหมือนบ้านเราเนาะก็ไปดูนู่นดูนี่นะคะ อันนี้ร้านที่สองนะคะ ก็จะเป็นร้านขายเนื้อนะคะ วันนี้นะคะอยากกินก้อยเนื้อนะคะ ก็เลยให้สามีแวะมาร้านขายเนื้อนะคะ เนื้อสดเนาะนี่เลยจ้าส่วนมากเราก็จะมาซื้อของจากที่นี่นะคะ เป็นพวกเนื้อสดตับสด พวกมีขาหมูมีทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยนะนี่ต่อไปก็จะเป็น Stadium นะคะ outlet นะคะ ก็จะมาดูพวกเสื้อผ้าของลดราคามิวก็ได้เสื้อโค้ทมานะคะ มันลดราคาเนาะราคา ห้าสิบ ยูโรนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เลยเอาตัวหนึ่งนะ ก็ไปลองนะคะ ได้ไซส์ S มานะคะ ไซส์ S หรือไซส์ M จำไม่ได้ จำจำไม่ได้แล้วสมองเสื่อมนะ <laughs> ตอนนี้ก็เดินดูของต่างๆนะ ก็ได้ของจากร้านนี้นะ หมดไปประมาณร้อยกว่า นี่เลยค่ะ ก็เดินดู ส่วนมากก็จะเป็นพวกของที่เอาไว้ออกกำลังกาย พวกชุดออกกำลังกายนะคะ มันลดราคาพวกรองเท้าอะไรเงี้ยนะคะ outlet ของเขานะคะ มิวนะคะ มาดูรองเท้าเพราะว่าอยากได้ New Balance นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีไซส์ที่เราชอบนะคะแล้วที่เราตามหามันไม่มีนะคะ มันมีแค่ในเน็ตนะคะ สงสัยต้องได้สั่งในเน็ตนี้นะคะ อยู่มืดเลยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาเดินดูรองเท้าเหมือนเดิมนะคะ เดินดูนู่นดูนี่นะคะ เผื่อเจอของที่ถูกใจของที่ลดราคานะคะ ก็ช้อปปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ สามีนะคะ ก็เดินช้อปปิ้งเหมือนกันนะคะช็อปนู่นช็อปนี่นะคะ ก็เหมือนเรานั่นแหละ <laughs> เดินดูของไปเรื่อยๆนะคะ เจอของถูกใจก็ซื้อ เจออันไหนลดราคาก็น่าสนใจก็ซื้อนะคะ ถ้าไปซื้อราคาเต็มมันก็ราคาค่อนข้างแรงนะ แล้วก็หาซื้อของที่เออมันลดราคาช่วงนี้เนาะ เวลามิวมาช้อปปิ้งนะคะ สามีก็จะมาด้วยนะคะ แล้วก็นั่งรอนะคะ ไม่เคยบ่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็มิวก็เดินชมนู่นชมนี่ สามีก็นั่งรออยู่ข้างนอกก่อนนะคะ ชอบเดินตามตามตูดเราต้อยต้อยต้อยเวลาเราเดินช้อปปิ้ง ทุกวันนี้มิวบอกว่าไม่ต้องเดินตามนะนู่นไปนั่งรอข้างนอกเลยเดี๋ยวฉันจะเดิน ดูนู่นดูนี่พอช็อปเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะออกมาเองอะไรเงี้ยเออนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วนะคะ ก็มานั่งกินก้อยเนื้อนะคะ <laughs> หิวมากเลยวันนี้ ก็เพิ่งได้กินนะคะ ช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักนะคะ กับมิกะเนาะมิกะก็ลงหลายโลแล้ว พอเขาลงเยอะแล้วเขาก็จะเพิ่มน้ำหนักทีหลังนะ ส่วนมิวนะคะ ก่อนกลับไทยขอลงน้ำหนักสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็เลือกกินจากแต่ก่อนแบบปล่อยตัวเยอะมากเลยนะคะ กินโน่นกินนี่แบบไม่เลือกนะคะ น้ำหนักพุ่งแบบโอ้โหเยอะมาก คือในชีวิตนะคะไม่เคยเยอะอะไรขนาดนี้เลยนะ <laughs> จนมาคิดว่าเออ ไหนๆก็จะกลับไทยแล้วอีกสองเดือนเลยมาลดน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆก่อนจะปีใหม่แล้วก็ก่อนจะกลับไทยนะคะ น้ำหนักต้องลงสักห้าหรือว่าห้าโลอะไรเงี้ยเออเป้าหมายนะคะ ก็ตอนนี้ลงไปแล้วนะคะ หลายโลอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จากแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนน้ำหนักแบบนิดเดียวนะคะ อยู่ไปอยู่มาแปลงร่างนะเป็นนางยักษ์เลยอะ <laughs> จากแต่ก่อนตัวเล็กนิดเดียวนะคะ อยู่ไปอยู่มา มาดูอีกทีเอ้ากูเป็นนางยักษ์คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะ โอ้โห น้ำหนักแบบขึ้นเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ตกใจตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็พยายาม จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ ก็จะ กินคลีนเยอะขึ้นก็จะพยายามออกกำลังกาย ช่วงนี้กำลังควบคุมน้ำอาอาหารนะคะ แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ทำ ไอ เอฟ ไปด้วยนะคะ ก็ลงไปหลายโลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆอีกทีนะคะ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะ สามีนะคะ ก็ไปสั่งฝักบัวมาใหม่นะคะเพื่อนๆคะนี่เลยจะราคามันลดราคาเนาะ ก็เหลือประมาณห้าร้อยกว่ายูโรนะคะเพื่อนๆนี่ก็เลยได้มา
มิวไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็ไปได้ อ่า นี่เลย โค้ทมานะคะ เป็นแจ็คเก็ต สำหรับหน้าหนาวนะ มันลดราคา อันเนี้ยห้าสิบยูโร แบบยาวนะคะ แล้วก็ไปได้พวกฮูดมา ลดราคาก็ได้มาสีนี้ สีดำกับสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็โปรตีนนะคะ ลดราคาเหมือนกันจาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ ซื้อมา <laughs> สามห่อ นี่เลย ห่อละประมาณเกือบสิบยูโรนะ อร่อยดีนะคะ กินช่วง เวลาเราหิว ตอนเย็นอะก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ต่างๆ กางเกง อันนี้กางเกงมิกะ <laughs> กางเกงสำหรับเดิน อะไรอีก อันนี้ก็ไม่มีอะไรพวกเสื้อ สั้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลย หมดไป ร้อยกว่ายูโร
มาลองเสื้อนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะอยู่บ้านนะคะ ก็เต้นไปด้วยลง ติ๊กต็อก นะคะมิวก็ไม่มีอะไรทำมิวก็ทำนู่นทำนี่นะคะ ช่วงวันหยุดนะคะ ส่วนมากก็จะดูซีรีส์จีนนะคะ ติดซีรีส์จีนมากเลยที่แปลงร่าง อะไรนะทะลุมิติอะไรเงี้ยนะคะ ติดมากๆเลยนะคะช่วงอันนี้เลยนะคะ เป็นชุดที่ซื้อมานะคะ ก็ลองให้ดูนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังลดน้ำหนัก ก็ลงไปหลายโลแล้วนะคะ จากแต่ก่อน เยอะมากเลย คือเครียดนะคะ ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลงไป นิดนึง สามีก็สามีก็ให้กำลังใจบอกว่าเธอทำได้อะไรเงี้ย เออ ก็พยายามควบคุมอาหารให้เราว่า เออ อันนี้กินไปกี่แคลกี่แคล
กำลังจะไปออกกำลังกายนะคะ อุ้ยทำไมไม่ชัดเลย ตอนนี้นะคะกำลังจะไปออกกำลังกายนะคะ ดูสิวขึ้น เป็นเมนเพิ่งหาย แต่ก็ยังขึ้นอยู่นะคะ วันนี้จะเล่นจะเล่นตูดเล่นก้นนะคะ แล้วก็เล่นท้องเล่นทุกส่วนร่างกายเลย ผมสระผมเป็นรังแค <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อน้ำยาสระผมใหม่นะคะ เป็นรังแคอ่ะน่าจะไม่เข้ากับกับผมเราสีหนังศีรษะเรานะคะมิกะผมยาวแล้ว วันจันทร์จะไปตัดผม ถึงจิมแล้ว หนาวใคร ใคร Sinä sano kaksitoista ไม่ใช่ปะ
ตอนนี้นะคะก็เข้ามาในข้างในแล้วนะคะมิวก็จะไปเปลี่ยนรองเท้านะคะเพื่อนๆคะนี่เลย ก็เข้ามาในห้องแต่งตัวของผู้หญิงนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนรองเท้ามาเข้าห้องน้ำเตรียมตัวนะคะ ไป warm up หน่อยนะคะ ก็นานๆทีนะคะมิวก็จะมาเข้าจิมกับสามีนะส่วนมิกาเนาะก็จะเข้าแบบเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็ตอนเช้าไปจิมอะไรเงี้ย ตอนเย็นก็จะไปเดินนะคะ คือจะออกกำลังกายเยอะมากเลยนะคะมิวก็จะมา warm up นี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็สมัยแต่ก่อนเนาะตอนที่มิวนะคะมาฟินช่วงแรกๆนะคะ ตอนนั้นคือจะเข้าจิมเกือบทุกวันเลยนะคะ <laughs> กับสามีนะไปแบบบ่อยมากนะคะ ช่วงนั้นก็ firm นะคะ แต่หลังจากที่เราทำงานแล้วอะเราก็ไม่มีเวลาเราก็ไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกาย แต่เราอะมีเวลากินมาถึงบ้านเหนื่อย กินกินกิน แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักมันขึ้นไปตอนไหนแบบพุ่งกระฉูดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็รู้สึกตกใจมากเลยนะคะ สามีบอกว่าเธอเธอถ้าเธออยากลดน้ำหนักอะไม่ใช่ว่าเธอจะลงเดือนสองเดือนลงเลยนะ ขนาดเธอกินอะเธอยังใช้เวลาหลายปีเลยน้ำหนักกว่าจะขึ้นมาขนาดเนี้ย ถ้าเธออยากเอาออก ไม่ใช่ว่าจะมาอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือน ให้มันลงพุบเป็นสิบโลยี่สิบโลมันไม่ใช่ มันต้องใช้เวลา ขนาดเธอกินอะเธอยังแบบหลายปีนะคะ กว่าจะมาถึงขนาดนี้เออมิวก็เข้าใจนะคะ <laughs> มาเข้าจิมนะคะ เฉพาะตอนช่วงวันหยุดนะคะ วันไหนที่ไม่ได้หยุดก็ไม่มีเวลามาก็ทำงานเหนื่อยแล้วนะคะ ยิ่งเวลาหลังเลิกงานตอนสามทุ่มเนาะก็กลับมาถึงบ้านยิ่งหิวกิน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 แล้วก็นอนอะไรเงี้ยเออมันติดนิสัยนะคะ เลิกงานมากินกินกินข้าวโอ้โห <laughs> กินปุ๊บนอนปั๊บ ก็เลยทำให้เราอ้วนนะคะ ก็มารอชมนะคะว่าหมิวนะคะจะลงไปกี่โลนะคะ ก่อนที่จะกลับไทยเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็แบบ ซีเรียสมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่เครียดนะคะ ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้แบบบังคับตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมี cheat day จะมีกินของอร่อยอะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สู้ๆ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองนะคะ
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ พากันมาทำอาหาร มิกะกิน Hernekeitto ซุป ซุปถั่ว ของฟินแลนด์อะ <laughs> มิวกินนี่เลย จะผัดผักโขมนะคะ แล้วก็ข้าว แล้วก็จะทอดไข่กิน เอา ทำไว้กินพรุ่งนี้ด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้เข้างานกะเช้า ก็จะทำ วันนี้ค่าไฟถูก
เสร็จแล้วจ้าเนื้อหมูนะคะ ผัดกับผักโขมนะคะเพื่อนๆค่ะ ซื้อมาได้มาจากลิตรนะคะ ผักโขมเนาะก็แพ็คใหญ่ๆนะประมาณสามยูโรนะคะ ไม่รู้ว่าชอบกินนะคะ แล้วก็เอาไปทอดกับไข่ด้วยนะคะ นี่เลยจ้ะทอดไข่ผักโขมนะคะ หน้าตาน่ากินมาก แต่ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะคะ นี่เลยจ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ มันก็สามารถกินได้สามมื้อนะคะ แบ่งแบ่งใส่กล่องไว้นะคะ นี่เลย วันนี้ก็จะกินวันนี้นะคะ นี่อาหาร ของวันนี้นะคะ หลังออกกำลังกายนะคะ นี่เลยจ้าโปรตีน แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าด้วยนะคะ คือจะไม่อดนะคะ อยากกินอะไรก็กินนะคะ แต่อาจจะกินแบบไม่จุกจิกอะไรเงี้ยนะจากกินอาหารเสร็จแล้วนะคะ
เออ
เราก็มาเดินตอกมันนี่ใกล้บ้านนะคะ ให้อาหารมันย่อย <laughs> มาเดินช้อปปิ้งต่อนะคะ นี่เลยจ้ะ เราเป็นสาย ช็อปนู่นช็อปนี่เดินดูของลดราคานะคะ กับสามีนะคะ มิวนะคะก็ไปได้นี่เลยนะคะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาแบบนี้มานะคะ เป็นตุ๊กตาหมี แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ นี่เป็นหนอนนะคะมิวก็ไปได้อีกอันอีกอันหนึ่งอ่ะนี่ตัวนี้เลย นี่ลดราคานะคะ เหลือสิบยูโรนะคะ ที่จริงอ่ะมิวอยากได้ตัว อีกตัวหนึ่งมันใหญ่มาก อันนั้นราคาประมาณห้าสิบยูโรแต่ถ้าเอามาก็ไม่มีที่ไว้นะคะ ก็เลยเอาตัวนี้มานะอันเล็กนะคะ นี่นะคะ เลือกอยู่นะคะ ว่าจะเอาสีอะไรดีนะคะ มีหลายตัวมากเลย อันนี้เป็นหนอนชิเมโจไดนะคะสรุปนะคะ ได้ตัวนี้จ้า นี่เลยค่ะ เอากลับบ้านนะคะ ก็จะไปนอนกอด <laughs> สามีบอกว่าเธออันนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสเหรอ <laughs> เขามีการเซลนะคะ นี่เลยจ้ากลับบ้านกันจ้า